เมื่อไหร่รถโรงเรียนจะมานะ ฉันรอตั้งนานแล้ว อ้าว มาพอดีเลย ดีจัง มีที่นั่งว่างเหลือเยอะแยะเลย ฉันนั่งใกล้ๆนี้แหละ ว่าแต่ฉันลืมอะไรหรือเปล่านะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดสมุดหนังสือ ฉันใส่กระเป๋ามาหมดแล้ว ใช่ ฉันว่าฉันไม่น่าจะลืมอะไรนะ เพราะฉันจัดกระเป๋าไปตั้ง5 รอบแน่ โอ๊ย ฉันตื่นเต้นจังเลย ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว เอ้ย ถึงโรงเรียนแล้ว ฉันจะข้ามถนนที่ทางม้าลาย มองซ้ายมองขวาไม่มีรถก็ข้ามได้เลย สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้ะนักเรียน
โอ้โห โรงเรียนใหญ่จัง
สวัสดีวันเปิดภาคเรียนนะจ๊ะเด็กๆ เทอมนี้มีนักเรียนใหม่ย้ายมาเรียนห้องนี้กับเราด้วย อ่ะหนูแนะนำตัวเลยจ้ะ
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อไอรินนะ ฉันย้ายมาจากต่างเมืองน่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไร แต่ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ โต๊ะหนูด้านหน้านี้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แล้วจ้ะ เอาละจ้ะนักเรียนไปทานข้าวเที่ยงกันได้
ไอริน ไปกินข้าวเที่ยงกับเราไหม ได้สิ เราชื่อมินนา ยินดีที่ได้รู้จักนะไอริน ยินดีที่ได้รู้จักมินนา ถึงโรงอาหารแล้ววันนี้มีเป็นสปาเกตตี้นะไอริน โรงอาหารใหญ่จังเลยเนาะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ อาหารน่ากินจัง ถ้าเป็นที่โรงเรียนเก่าฉันที่ต่างเมืองคงไม่มีอะไรแบบนี้หรอก ของมินนาเป็นคาโบนาร่าหรอ ของฉันเป็นซอสมะเขือเทศน่ะ ใช่จ้ะ อร่อยจังเลย อ้าวมินาไม่กินหรอ เดี๋ยวมันหายร้อนกินไม่อร่อยนะ กินจ้ะกิน เอ วิชาต่อไปเราเรียนอะไรนะมินา วิชาต่อไปนะหรอ เป็นคณิตศาสตร์ของคุณครูปีเตอร์น่ะ
เอาละนักเรียน การบ้านวันนี้ในหนังสือหน้า2และหน้า3นะ ส่งที่โต๊ะครูพรุ่งนี้เช้า
ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว วันนี้ฉันสนุกมากๆเลย ไปก่อนนะ มินนา bye bye จ้ะ ไอริน bye bye มินนา เจอกันพรุ่งนี้นะ เอ ฉันได้ยินเสียงเหมือนลูกหมาร้องเลย อ้าว เจ้าหนู มาจากไหนเนี่ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้ หลงทางมาจากที่ไหน คงจะหิวสินะ ปะ เดี๋ยวฉันพาเข้าบ้าน เดี๋ยวฉันดูก่อนนะว่าที่บ้านมีอะไรพอให้แกกินได้บ้าง ให้กินอะไรดีนะ ในตู้ก็ไม่ค่อยมีของกินด้วยสิ ลองเป็นขนมอันนี้ดูไหม อ่ะ ลองกินดูสิ อ้าว ไม่กินหรอ ในตู้เย็นก็มีกุ้ง มีปลา มีหอย มีไก่ มีเนื้อ อ๋อ ลองเอาเนื้อดูไหม ลองกินดู เอา ไม่กินอีกแล้วหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะออกไปซื้ออาหารให้ เจ้าหนูรอฉันก่อนแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะพี่สาว หนูมาซื้ออาหารสุนัขค่ะ สวัสดีจ้า เลือกได้ตามสบายเลยจ้า โอ้โห มีของให้เลือกเยอะจัง นี่ไงอาหารสุนัขอยู่ฝั่งนี้ มีให้เลือกตั้งหลายรส เอารสไหนดีนะ ฉันคิดว่าเจ้าหนูน่าจะชอบรสนี้ ฉันเอารสนี้ดีกว่า และตรงนี้มีขนมด้วย อันนี้เป็นกระดูก อันนี้เป็นแท่งรสนม อันนี้เป็นเบคอน อันนี้เป็นรสตับ อุ๊ย อันนี้เป็นน่องไก่ ฉันเอาไปฝากเจ้าหนูด้วยดีกว่า ฉันเอาเบคอน แล้วก็น่องไก่ แล้วก็เอาแท่งรสนมไปด้วย ฉันเอาแค่นี้แหละ แต่เอ๊ะ ในตู้ข้างหลังนี้มีปลอกคอด้วย น่ารักทั้งนั้นเลย มีตั้งหลายสีแน่ เอาอะไรดีนะ สีชมพู สีม่วง สีเขียว สีแดง สีฟ้า เลือกไม่ถูกเลยแฮะ มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ฉันว่าฉันเอาสีชมพูอันนี้แหละ เอาอันนี้ละกัน และข้างบนมีชุดด้วย น่ารักจัง อ๋อ ชุดกระโปรง อันนี้เป็นปลาฉลาม แต่ฉันว่าช่วงนี้หน้าร้อนคงยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ฉันเอาของเล่นไปให้เจ้าหนูด้วยดีกว่า มีตั้งหลายแบบ เอาแบบไหนดี อันนี้เป็นกระดูก เจ้าหนูน่าจะชอบอันนี้ มีตั้งหลายสีแน่ สีฟ้า สีเหลือง สีเขียว ฉันเอาสีแดงนี้แหละ แล้วก็ฉันว่า ฉันเอาโดนัทอันนี้ไปด้วย ฉันต้องเอาจานข้าวไปด้วย เอาแบบไหนดี สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีดำ ฉันว่าฉันเอาสีแดงอันนี้ไปดีกว่า ข้างหลังมีที่นอนด้วย โซฟาสีชมพู ดอกไม้สีขาว น่ารักจัง ฉันเอาดอกไม้สีขาวนี่แหละ โอเค ฉันว่าฉันเอาเท่านี้แหละ ไปจ่ายตังกัน คิดเงินให้หน่อยค่ะพี่สาว ได้เลยจ้า ป่านนี้เจ้าหนูคงจะรอแย่แล้ว เจ้าหนูฉันกลับมาแล้ว เจ้าหนู เจ้าหนู อ้าว หายไปไหนล่ะ เขาหายไปไหนของเขาเนี่ย หรือว่าจะออกจากบ้านไปแล้ว แต่จะออกไปได้ยังไง ฉันก็ล็อกประตูไว้นี่นา อ้าว มานั่งแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ฉันซื้อของมาให้เยอะแยะเลย มาดูสิ อันนี้ที่นอนนะ ลายดอกไม้สีขาว ชอบไหม <laughs> คงจะชอบสินะ แล้วก็มีของเล่นด้วยนะ เดี๋ยวฉันหาก่อน อยู่ไหนนะ ฉันซื้อขนมมาเยอะแยะเลย อันนี้เป็นจานข้าว อันนี้ไงของเล่น ชอบไหม แล้วก็มีอันนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวฉันเอาอาหารให้ ลองกินดูนะว่าชอบไหม แล้วก็มีเบคอนอันนี้ด้วยนะ มีน่องไก่ด้วย เอาอาหารอีกไหม อ้าว สงสัยจะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วใช่ไหม ฉันลืมใส่ปลอกคอให้เลย สีชมพูน่ารักจัง ว่าแต่ฉันจะตั้งชื่อแกว่าอะไรดีล่ะ ชื่อมอมแมมดีไหม ถ้างั้น ต่อไปฉันจะเรียกแกว่ามอมแมมนะ อ้าว หลับซะละเจ้ามอมแมม ถ้างั้นฉันไม่กลัวละ ฉันเก็บของเข้าตู้ดีกว่า เอาไปเก็บไว้ในครัวละกัน ใส่ตู้นี้ละกันจะได้หยิบง่ายๆ เอาถุงใส่ไปด้วย ว่าแต่ฉันมีการบ้านคณิตศาสตร์ของครูปีเตอร์นี่นา ฉันต้องรีบทำแล้ว ไหนดูสิ 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก4ได้8 8บวก8ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้16 เย้ ฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว ได้เวลานอนของฉันแล้วสิ ฉันขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ เปลี่ยนรองเท้าด้วย ถอดหมวกออก ฉันใส่เป็นชุดนอนอันนี้ละกัน แล้วก็เอาชุดนักเรียนเก็บเข้าตู้ ฉันขอติดกิ๊บด้วยนะ โอเค ฉันพร้อมนอนแล้ว ฉันนอนแล้วนะ Good night นะทุกคน